กำลังขัวพริกครับผมพริกแกงครับเรียบปลาละพริกครับพี่น้อง เมื่อกี้ทอดนะครับทอดปลาเรียบร้อยแล้วนะครับทอดแล้วเขากลับมาเฮ็ด ปรุงนะครับสิไปปรุงไปลาดนะครับ ค่อยติดตามตอนต่อไปพี่น้อง
น้ำมะขามเปียกค่ะ
อ่าน้ำมะขามเปียกครับผม ครับมีเสียบเสียบเสียบหลายคนครับเมื่อนี้ครับลงมาเมื่อผู้ผู้บางงามครับเสียบห้องก็ได้ นะครับ เสียบสาวสวย อยู่จามจุลีรีสอร์ทครับเพชรเจ้าของกินแรงพี่น้องเมื่อนี้นะฮะ
ที่เคยสร้างให้ไอ้นี่หมอนี่ของ เอฟ ซี นี่
เดี๋ยวแล้วครับปลาลาดพริกครับพี่น้อง
เขาว่ามักแบบนี้
ครับ
มาก
แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อมาน้ำกันครับ ครับ
เงินจะ
เอาสดแซ่บๆพี่น้องเขาเบิ่งนะครับตำบักแตงครับผม ครับอันนี้เป็น นาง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 เอกสาวสวยเขานะครับเป็นเป็นผู้เห็นแล้วเพิ่นเป็นกินเอาสดสดครับใหญ่นะจักบาทนะครับ กินแบบแซ่บๆนะครับให้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ย นี่ครับสดตำบักแตงครับ
ไล่สุด เป็นเมาได้นี่ มันพี่อะไรนะ
นี่ครับปลาลาดพริกครับพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ วันนี้เดี๋ยวไม่ไหมครับผม ครับปลาลาดพริกพี่น้อง ครับครับครับพี่น้อง อืม ครับร้านพี่น้องครับวะ แล้วหมกแตงนี่พี่น้อง ครับตำบักแตงปลาลาดพริกครับมา มาเลยพี่น้องมาเลยมาเลย